ทุกคนนะฮะคิดว่าการลงทุนมันเป็นเรื่องสำคัญแต่มันไม่เร่งด่วน ผมอยากจะบอกว่ามันโคตรเร่งด่วน คุณเก็บเงินเดือนละ 10,000 บาท ถ้าไม่ลงทุนอ่ะฝากธนาคารคุณจะมีเงิน6ล้าน ถ้าคุณลงทุนได้
อือฮึ
5% คุณจะมี 20 ล้าน 5% นี่ก็ not so hard นะ
ไม่เลยครับ
ไม่ได้ยากมากเพราะ
ไม่เลยครับ
เราพันธบัตรหุ้นกู้หุ้นบลูชิพดีๆปันผลดีๆ
สบายสบายหุ้นกู้สบายสบายเลยครับ
คุณจะมี 20 ล้าน
อือฮึ
คุณลงทุนได้ 10% อันนี้เริ่มยากแล้ว
อือฮึ
10% คุณจะมี100 ล้าน นี่เห็นไหมฮะนี่คือ power ของการลงทุน คุณไม่ลงทุนคุณมี 6คุณเรียนรู้พันธบัตรอ่ะคุณเรียนรู้หุ้นกู้อ่ะ
อืม
5% อ่ะจาก 6คุณเป็น
อือฮึ
20 อ่ะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 3เท่ากว่า
อือฮึ
คุณเรียนรู้อะไรในชีวิตนี้ที่คุณจะได้เงินเดือนเพิ่มเก็บ3เท่า
อืม
ไม่มีฮะ
ไม่มีครับ
เรียนปริญญาโทก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่หนึ่งมันเป็น gearing
อืม
ที่ถ้ายิ่งคุณเริ่มช้า คุณยิ่งเสียเปรียบ คุณมาคิดตอน 40 50 โอกาสทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มลดลง มันไม่ได้ไม่มีโอกาสนะ มันลดลงลดลง
และยากขึ้น
ใช่และถ้าเกิดบอกว่าคุณเก็บเนี่ยมี 20 ล้านใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดคุณรอไปสัก 10 ปี
อือฮึ
โอกาสในการเก็บเงินคุณหายไป เวลาระยะเวลาในการเก็บเงินคุณหายไป1 ใน 3 เงินที่คุณเก็บได้อะมันลดลงไปเกินครึ่งเลย
อืม อื้อฮือ
เพราะว่าอะไร เพราะว่า เวลาฮะ เวลาคือเพื่อนของนักลงทุน